สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สมุนไพรในการดูแลโรคผิวหนังค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะพบว่าคนไทยเนี่ยมีปัญหาเป็นโรคผิวหนังชนิดผิวหนังอักเสบภูมิแพ้ผิวหนังสะเก็ดเงินอย่างเงี้ยนะคะกันมากขึ้นนะคะ โดยสาเหตุหนึ่งหลักๆเลยเนี่ยก็คือเกิดจากภูมิคุ้มกันในร่างกายรวมถึงที่ผิวเนี่ยอ่อนแอลงนะคะ ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยยาหลักที่ใช้ก็จะเป็นพวกยากินแก้แพ้หรือยาทากลุ่มสเตียรอยด์นะคะ ซึ่งแนะนำว่าให้ใช้อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เพื่อความปลอดภัยนะคะสำหรับในทางการแพทย์แผนไทยนี้นะคะ เราก็มียาทั้งแบบกินหรือการใช้ครีมบำรุงผิวภายนอกนะคะ โดยหลักการเนี่ยก็คือฟื้นฟูผิวแล้วก็ภูมิคุ้มกันเนี่ยให้แข็งแรงขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ คนไข้จะได้รับคำแนะนำนะคะ ให้หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นนะคะ โดยในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยหลักๆ เราจะให้เลี่ยงอาหารแสลงนะคะ เช่นอาหารที่มีรสหวานนะคะ หรือของหมักดอง หน่อไม้ ของคาวอาหารทะเลนะคะ เหล้าบุหรี่นี่ก็เกี่ยวนะคะ ก็ควรจะลดไปเลยนะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่ผื่นกำลังเห่อกำเริบนะคะสำหรับถ้าเราปล่อยทิ้งไว้คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมีความรำคาญนะคะ ต้องเกาต้องอะไรอาจจะเสี่ยงติดเชื้อ หรือมีไปส่งผลเรื่องของ ความสวยงามนะคะ ความไม่มั่นใจหรือว่าปัญหาการนอนได้นะคะสำหรับในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ ในเรื่องของยารับประทานเนี่ยจะแนะนำอยู่ด้วยกัน 3 ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือขมิ้นชันนะคะ สามารถกินได้ทุกวันนะคะวันละ 2-4 เม็ดนะคะ เพื่อต้านการแพ้ลดการอักเสบของผิว แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันค่ะ โดยข้อห้ามใช้ขมิ้นชันก็คือห้ามใช้ในคนที่ท่อน้ำดีอุดตันนะคะ ตัวที่ 2 ก็คือรางจืดค่ะ รางจืดจะมีสรรพคุณเด่นในการล้างสารพิษในร่างกาย และก็ส่งเสริมการทำงานของตับให้ล้างสารพิษได้ดีขึ้นนะคะ โดยทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเชื่อว่าพิษที่สะสมอยู่ในร่างกายเนี่ยนะคะ ถ้าไม่ได้ถูกขจัดออกได้อย่างเป็นปกติเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการปะทุขึ้นเป็นผื่นที่ผิวหนังได้ค่ะ ก็จะแนะนำให้ กินนะคะ 7 วันต่อเดือนติดต่อกันนะคะ โดยอาจจะกินในรูปแบบของแคปซูลนะคะ ก็คือครั้งละ 2 เม็ดวันละ 3 เวลานะคะ ก่อนอาหารหรือรูปแบบของชาชงนะคะ ก็ชงกินครั้งละ 1 ซอง วันละ 3 เวลาหรือดื่มแทนน้ำนะคะสำหรับตัวที่ 3 ก็คือหญ้าปักกิ่งค่ะ โดยหญ้าปักกิ่งเนี่ยจะเป็นยาแก้น้ำเหลืองเสียในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ โดยจะเด่นมากเลยนะคะ กับคนที่มีผื่นแบบ แฉะๆนะคะ มีตุ่มหนอง มีน้ำเหลืองไหลนะคะ ก็จะทำให้มันแห้งไวขึ้นนะคะ โดยแนะนำให้รับประทานครั้งละ 2-3 แคปซูล วันละ 2-3 เวลาก่อนอาหารค่ะ สำหรับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ภายนอกนะคะ ก็แนะนำให้คนไข้เนี่ยเลือกครีมนะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์อาบน้ำนะคะ ที่อ่อนโยนกับผิว ไม่ทำให้ผิวแห้งกร้านจนเกินไป โดยในช่วงที่แพ้หนักๆเนี่ย บางครั้งเนี่ยคุณหมอจะแนะนำให้งดการใช้สบู่หรืออะไรที่มันรุนแรงกับผิวด้วยซ้ำนะคะ แต่ในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราก็จะแนะนำให้เลือกใช้สบู่ที่มีส่วนผสมของสมุนไพรที่ช่วยลดการแพ้การระคายเคืองการอักเสบของผิวได้นะคะ เช่น สบู่ใสขมิ้นชันนะคะ สบู่เหลวฟ้าทะลายโจรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นผื่นแบบแฉะๆนะคะ มีน้ำเหลืองไหลนะคะ มีลักษณะเฟะนะคะ ก็จะแนะนำให้ใช้เป็นสบู่ก้อนมังคุด หรือสบู่ก้อนฟ้าทะลายโจรนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยพบว่าช่วยลดการแพ้การระคายเคืองการอักเสบของผิวหนังได้ค่ะ หลังจากอาบน้ำแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทาโลชั่นทันทีนะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของผิวหนังนะคะ โดยอาจจะใช้เป็นโลชั่นขมิ้นชัน หรือโลชั่นผักเบี้ยใหญ่นะคะ ที่จะมีส่วนช่วยในการฟื้นฟูผิวหนังให้แข็งแรง เพราะว่าผิวที่แห้งนะคะ จะทำให้ผิวเนี่ยมันคันง่าย มันระคายเคืองง่าย แพ้ง่ายตามมาค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลของยาสมุนไพรทั้งรูปแบบกินนะคะ มีขมิ้นชัน หญ้าปักกิ่ง รางจืดนะคะ แล้วก็รูปแบบของใช้ภายนอกนะคะ ก็จะมีที่เป็นส่วนผสมของขมิ้นชัน ผักเบี้ยใหญ่ แล้วก็ฟ้าทะลายโจร แล้วก็มังคุดนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่เราแนะนำทั้งหมดในวันนี้นะคะมีการใช้จริงนะคะ ในคนไข้ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรในแผนกการแพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เห็นผลการรักษาที่ดีขึ้นค่ะสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยนะคะ ว่าตัวเราเองนั้นเนี่ยมีโรคผิวหนังจะเหมาะกับการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน กินยาตัวไหนดีนะคะ แล้วยังมีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถทิ้งคำถามนะคะไว้ที่ใต้คลิปนะคะ หรือว่าโทรสอบถามได้ตามเบอร์ที่จะขึ้นไว้ในตอนท้ายคลิปนะคะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับสมุนไพรน่ารู้เหล่านี้นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook สมุนไพรอภัยภูเบศรและอภัยภูเบศร YouTube Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ